โฆษกรัฐบาลยืนยันไม่มีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1,000 บาทตามที่มีข่าวลือ
นะครับ ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี
นายธนกร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงกรณีมีการส่งข้อมูลว่า
ประจำวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายน 2564 นะครับ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถกดเงินสดได้ 1,000 บาทและเงินเข้าวันที่
เรื่องแรกนะครับโภชนาการของนักเรียนนะครับ
18 มิถุนายน ล่าสุดศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมตรวจสอบแล้วว่าเป็นข้อมูลเท็จ โดยกรมบัญชีกลางได้ตรวจสอบแล้วพบว่าวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาไม่มีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1,000 บาทและทุกวันที่ 18 ของเดือนจะได้รับเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนเท่านั้น พร้อมเตือนประชาชนให้มีสติในการใช้งานเพราะอาจถูกผู้ไม่หวังดีจงใจใช้ QR Code นำไปสู่เว็บไซต์หลอกลวงให้กรอกข้อมูลหรือบัญชีธนาคารหลอกโอนเงินไปยังบัญชีอื่น
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม